สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เป็นวัน
เด็ก
เด็กนะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่โรบินสันลาดกระบัง
บ้านมีช็อตวิวด้วย
ใช่แต่วันเนี้ย พิเศษเลยนะครับที่ช็อปทามิย่าเขาลดราคาสำหรับวันเด็กกล่องละ 30% เพราะว่าพี่ปื้มมีรถทามิย่าเพียง2คันน้องโปรดมี4คันขาดอีก2คันวันนี้เราจะไปตามหาซื้อรถทามิย่ากัน2คัน
พ่อไหม
พ่ออาจจะเอานะ แต่วันนี้เรามีพิเศษกว่านั้นด้วยนะครับทุกคนเป็นวันเด็กใช่ไหมเราก็จะไปแบ่งปันแจกของให้กับเพื่อนๆ FC ที่เจอแล้วเข้ามาทักเรา เพียงตอบคำถาม1ข้อรับไปเลย
แก้ว
แก้วหรือรถฮอตวีลรถฮอตวีล
มีสอง
แบทแมน
ไปด้วย
คันนี้สไปเดอร์แมน
แต่มีสองคันแต่ทำไมมีแก้วสามอันอ่ะ
ให้เลือกไงครับมีผู้โชคดีเพียง5คนตอบคำถามถูกมาทักเราโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรบินสัน
ลาดกระบัง
โอเค ถึงแล้วครับโรบินสันลาดกระบังใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้นะพี่ปื้มจะไปไหนก่อนดี ไปช็อปทามิย่าเลยไหมลด 30% มีทุกแบบสารพัดเลย มีคันเขียวแบบพ่อไหม
พ่อก็มี
เสื้อทามิย่าก็มี เป็นเหมือนรถหุ่นยนต์เลย นี่พี่ปื้มที่วันงานจำได้ไหมโซนิกแวนการ์ด เฮ้ยน้องโปรดมี4คันแล้วนะ อะไรอะรถอะไรอะ <laughs> ไดโนมาล้อเลี้ยวได้มันไม่ใช่มันคนละแบบกัน
อินซี
อินซีเหรอ ซุปเปอร์ทูนะอินซีขาวแม่เขาเลือกของตัวเองนะ รถหมู กับรถ หมาป่า โลโบเลส
มีแบบล้อจุดๆเลยนะ
ล้อหนามโอ้คันนี้ก็สวยอ่ะรุ่นอะไรอะครับ บอดี้ใสมีวิงด้วย
วิงเหรอ
นิดเลส
คันนี้ก็มีวิง
เหรอ
พี่เพิ่งเอาเนี้ย
นิดเลสจูเนียร์เท่มาก
โอ้โห
<laughs> นี่ไงอุ้ย
ถ้าคือทำยาก
โอ้โห เท่เลย ไปปื้มมา2คันนี้
เอาสาม
ไปปื้มกล่องว่างแค่2นะ ติ๊กตอกติ๊กตอก อินซีไม่เอา โอเคเดี๋ยวพ่อเล่นกับพี่ปื้มแล้วกัน
ชื่อรถเร็ว
ซื้อรถเต็มแล้วเป็นถุงไหนถุงไหน
นี่
<laughs> มีทั้งหมดกี่คันครับ เราได้มาทั้งหมดเยอะเลยแล้วก็อะไหล่ด้วยเนาะโอเค ตอนนี้ก็ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราไปเล่นทามิย่ากันด้วยพร้อมยังไปพี่ปื้มคันไหนครับ โอ้น้องโปรดเล่นคันพ่อเลยเหรอโอเคลงไปกัน3รอบเหมือนเดิมนะ เอามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ คนละรางคนละราง หนึ่งสองสามไปอ้าว <laughs> ไอ้เปิ้ลเปิดสวิตช์ไม่สนิทแล้วเปิดยังอ้าวไปแล้ว โอ้ <laughs> เก็บรถเก็บรถเก็บรถ หนึ่งสองสาม อะไรพี่ปุ้มยังไม่เปิดอีกเหรอ โอ้โห มาแล้วครับ โหตีคู่มาเลย โอ้ โอ้ยใครหงายท้องแล้ว น้ำโปนหงายท้อง ใช่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ใครนำใครนำ อ้าวพ่อชนะแน่เลยมาแล้วมาแล้ว เย้พ่อชนะ เนื้อคนละล้างคนละล้าง โอ้ หมีบาวหมีบาวแมทเฟม โอ้โหหมีบาว หมีบาวแรงมาก ไปแล้วหมีบาวนำหนึ่งแมทเฟมนำสอง ยัง <laughs> วิ่งดีอยู่มาหลุดรอบสุดท้ายนักโบชนะ นักโบเก็บรถนักโบชนะแล้ว เอ้า <laughs> เก็บรถไม่ทันเลยเหรอ หนึ่งสองสาม นี่มีคนมาทักพี่ปื้มแล้ว มี FC มาทักพี่ปื้มคนแรกแล้วนะครับมีอะไรจะถามหน่อยเร็ว
แล้วถ้าตอบคำถามแล้วได้ของเล่นเลยนะ
คำถามง่ายๆเองคนนี้ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่ออะไรครับน้องอะไรครับ
ตอบแล้วถ้าตอบได้จะให้คันนี้
ให้ของขวัญวันเด็กด้วยเร็วถ้ากล้ามาให้เลยผู้โชคดีคนแรก
คนสวยจะเอา
สุขสันต์วันเด็กนะครับ บ๊ายบาย ดูได้ครับไปหนึ่งสองสาม เดี๋ยวสามคันแล้ว เพิ่มโดนแซงหน้าเลยโอ้ตามจี้ตูดกันมาเลยครับ อ้าวพี่ปื้มล้อหลุดใช่ไหม ปื้มเอา standard ลองวิ่งครับมาแรงไหมแรงไหม แรงแรงแรง โอ้ย เร็วเร็วเร็วคันนี้เร็ว ว้าวระวังเสาด้วยนะตอนจับอ่ะหนึ่งสองสามไป โอ้แพนด้า แพนด้ากระเด็นเล โอ้โห อ้าวตกรอบเหมือนกันเลย1 2 3ไป แพนด้าจะรอดไหมแพนด้าโอ้ พี่เปิ้มหงายแล้วแพนด้ามาแล้ว อยู่ใต้นั้นแหละอยู่ใต้นั้นอยู่ใต้สะพานนู้นครับ อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง นั่นแหละใต้นั้นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวยัง แพนด้าจะครบรอบแล้วนะ แพนด้าแพนด้าไปชิวๆรอบสุดท้ายแพนด้ารอดไม่รอดรอดไม่รอด โอ้แพนด้าโอ้ยผ่านอยู่ อ้าวเข้าแล้วบกกันจีเหรอ1 2 3ไป โอ้โหบกกันจีน้ำครับบกกันจีน้ำ โอ้ เฮ้ยมนทะเลยอมแพ้ได้ไงทางโค้งทางโค้งว่าไงเฮ้ย บกกันจีไว้อะ เฮ้ยโอ้ยบกกันจีวิ่งให้ครบรอบนะ ครบแล้วใช่ไหม ยังอีกรอบนึงเหรอ รอบสุดท้าย ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน โอ้รับรถอ้าวที่รับรถ <laughs> หมีบาวเหรอโอ้ย โอ้ยเอ้ย มาได้ไงว้า หมีบาวกระโดดชนกระโดดชนใต้สะพานแต่แรงจริงนะหมีบาว1 2 3ไป โอ้ยมาเดี๋ยวเอ้ยรอดไปแล้วหมีบาว มาโอ้ยไปได้ไงไปได้ไงไปได้ไง <laughs> โอ้ยอยู่รางเดียวกันเลย ว้าวโอ้ พี่เปิ้มเก็บพี่เปิ้มเก็บ โอเค มี FC มาอีกแล้วครับวันนี้วันเด็ก อ้าวมาเล่นเกมสนุกกันอ้าวทายคำถามหน่อยถามอะไรดีครับแม่
ถามว่าชอบดูคลิปพี่ปื้มอะไรมากที่สุด
ชอบคลิปอะไรครับ ลูกโป่งเจาะลูกโป่งใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ้าวอยากได้อะไรอยากได้อะไรวันนี้วันเด็กให้เลือก
ให้เลือกนะให้เลือกหนึ่งอัน
อยากได้อะไรครับ
เอาแค่หนึ่งอันนะเอาอะไร
อยากได้อะไรครับ รถหยิบเลย เอดีใจด้วยนะ คนนี้ชื่ออะไรครับคนนี้รู้จักไหมคนเนี้ย
น้องอะไร
น้องอะไรครับ น้องอะไร พูดฝั่งนี้พูดฝั่งนี้น้องอะไรครับ น้องโปรดถูกต้องอ้าวเหลือแต่แก้วแล้วอะได้ไหม รับแก้วไปเลยถ่ายรูปกับน้องหน่อย ดีใจไหมครับ ดีใจเจอกันในคลิปนะ สุขสันต์วันเด็กครับ สุขสันต์วันเด็กครับบ๊ายบายวันนี้มีของขวัญวันเด็กมาให้ด้วยถามคำถามอย่างหนึ่งพี่ปื้มชอบจับอะไรครับให้พี่ตอบแทนให้พี่ตอบแทนจับอะไรคะ ชอบจับปลาอ้าวนี่รับรางวัลไปเลย สุขสันต์วันเด็กนะครับขอบคุณครับพูด บ๊ายบายสุขสันต์วันเด็กนะบ๊ายบายครับ
ตอนแรกมีรถฮอตวิวมาไม่ทันหมดไปแล้ว
รถหมดไปแล้วนะโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราแจกของให้ FC ได้กี่คนพี่ปื้ม4 คนเหลือแก้ว1ใบ อดเลยเนาะไม่เป็นไร ไว้แจกโอกาสหน้าอีกครับวันนี้ก็เราก็ได้เล่นทามิย่าด้วยได้ซื้อทามิย่าด้วยสุขสันต์วันเด็กทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับน้องโปรดบ๊ายบาย